เข้าสู่เกมบัสไตแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นกันเนาะ ซึ่งก็ เหมือนเดิม เปลี่ยนไปโคตรเยอะเลย ซึ่งก็ไม่ได้เล่นมานาน งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งผมอาจจะยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ ซึ่งถ้าเกิด ผมยิงหรือทำอะไรไม่ถูกใจทุกคนก็อย่าว่ากันเนาะเนื่องจากไม่ได้เล่นนานเลยเว้ย เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวาน ซึ่ง ผมเก็บคิวได้น้อยมาก โอ้ อันนี้เป็น หน้าล็อบบี้ มาให้ฝึกซ้อมยิงกันได้นะ นี่ความสามารถผม ไอ้นั้นมันจะแตกออกเป็นพลุนะ แล้วก็มีอันนึงที่ยิงออกแตกเป็นระเบิดนู่นๆๆพลุแตกอะ ซึ่งถ้าเกิดใครโดนพลุเนี่ยจะได้รับ damage รัวๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเดียวกันโดนก็เจ็บเหมือนกัน รวมถึงตัวผมเองถ้าเกิดไปโดนก็เจ็บมาก ทุกครั้งที่ทำบัตรสไตล์นี่คลิปจะยาวมาก หัวตี้อ้อนี่ไง หัวตี้ลงไหนผมลงนั่นครับ มาแล้ว ลงไหน มันจะลงแถวนี้ใช่ไหม
Place to attack.
จริงด้วย นี่งั้นผมออกจากตี้แล้ว โอเค คนโคตรเยอะเลย ผมได้เสียงเท้าผมได้เสียงเท้า ชืบ โอ้โหตกใจ อุ๊ย ลวงลวงลิงกลางร่มชูชีพจ้า อ้าว ไอ้เพื่อนเวน โห เหลือขยะไว้ให้อย่างเดียว
The safe zone has been redefined.
มันไม่เหลืออะไรไว้ให้ผมเลยทุกคน เฮ้ย แป๊บนึง เหมือนพลาด พลาดพลาดพลาด พอมีของเหลืออยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมค่อยตามเพื่อนไปทีหลัง แป๊บนึง ปุ่มเดินผมมันชอบ ไอ้นั้นเอง ลูกซองยอดเยี่ยมครับ ไม่นึงติด เอ้ย ไม่ 3 2 1 เออไม่ถึง โอเคตอนนี้ผมตามเพื่อนขึ้นข้างบนดีกว่า โชว์ไม่ได้แดกกูหรอก เชื่อดิทุกคนมันตามผมมา ไม่มาว่ะ มันไม่มาเว้ยทุกคนโอเค เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะในเกมพวกนี้ โบโบโบชอบวิ่งหลุดเองตลอดเฮ้ยนั่นไง
Loadout airdrop incoming.
ยิงเคาะยิงเคาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยเพื่อนอ้ายยา มันแย่งผมอีกแล้ว เฮ้ยข้างในข้างใน ไหนมาวะไหนมาวะเอา โอ้ยเพื่อนล้าตลอด มาแล้ว airdrop โอ้300 เมตร เช็ดเป็ด300 เมตรผมขอบาย ตามเพื่อนผมไปดีกว่า300 เมตรใครจะไปเอา ไปก็ไม่น่ารอด ไกลโคตร ถ้าไปคนเดียวนี่ตายแน่แต่ถ้าเกิดไปกับเพื่อนนี่ว่าไปอย่าง สไลด์ครับ มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย
The safe zone is shifting.
โอ้อะไรวะเพื่อนกะว่าจะใช้ท่าเก็บคิวสักหน่อยไอ้ท่าเก็บคิวเดี๋ยวผมส่องดูก่อน อยู่ไกลปะ airdrop โอ้ยไกลเลย ไม่น่าไหวไม่น่าไหว เพื่อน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 มันมาวะ เพื่อนเจอคนบ่อยจังวะทำไมผมไม่เจอใครเลย แต่ไปที่ airdrop นี่บอกเลยเจอแน่ๆไปที่มันไม่เชิง airdrop อะครับเป็น คล้ายๆกับ airdrop นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดไปตรงนั้นน่ะเจอคนเยอะแน่ๆซึ่งผมไม่อยากเสี่ยงเว้ยโดยเฉพาะถ้าเกิดไปคนเดียว แล้วตอนนี้กระสุนปืนผมหมดเลยยังเลยหมดแบบไม่เหลือ ผมขอพักเก็บของก่อน มึงเอาจริงดิ โอเคเปลี่ยนปืนก็ได้ ปืนนี้ถ้าเท่าที่จำได้นะมันดีด โคตรเลยด้วย เฮ้ยโอ้ตกใจ โหดีจริง
Weapon here.
จะเอาอะไรดีอะ เอานี้แล้วก็ลูกซองแล้วกันเหมือนเดิม
เธอ
โอเคนะ
เป็นเรื่องรองสำหรับฉัน แนนขนตาเรื่องรอง แต่ว่ารถนั้นคือยูเทิร์นไปพร้อมกัน แล้วมันเสือกยูเทิร์นแล้วมันเลี้ยวเลยนึกออกไหมถึงเราขับตูดมาขับตามมา
เดี๋ยวผมไปซื้อปืนผมดีกว่า หรือไม่วะ
มันแบบเนี้ย
ผมซื้อกระสุนดีกว่า
ไฟแดงนะนึกออกไหม
เฮ้ย หรือว่าซื้อที่ชุบดี อันนี้ดีกว่า
ที่ว่าอีกขับไปเลย
นี่ที่ชุบ ชุบได้1ครั้งเนาะ
ไปเลยเธอ
แล้วก็กระสุน
มันยูเทิร์น
มันยังจำเป็นเปล่าวะ เอามา โอเค น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวผมตามเพื่อน เดี๋ยวผมอยู่กับเพื่อนคนนี้ก่อน เขาซื้อของอยู่
เธอไม่ค่อยด่าฉันนี่ไม่ด่าเธอกว่า
ไอ้ปืนนี้โคตรดีดเลยทุกคน เมื่อกี้มันดีดแรงมาก ผมขอใส่เกียร์หมาก่อนแล้วครับ สับตีนแตกให้ไว เหมือนอัปเดตใหม่มันจะเพิ่มปืนมินิกันมาด้วยนะ แต่ของผมยังไม่ปลดล็อกที
Using a bandage.
ไข่ช้าแล้วก็ตายเว้ย วงเกมนี้ลดโคตรไวเลย วงเกมนี้บีบไวมาก ถ้าเกิดชาร์จนิดเดียวคือตาย มาว่ะมาว่ะเพื่อนเจอคนว่ะ อันนี้ต้องยิงเคาะ โอ้อะไรอ่ะเพื่อนอ่ะโอ้ หอยหลอด มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย สงสัยเพื่อนดีเลย มันใช้เน็ตอะไรวะยิงช้ากว่าเพื่อนเลย เมื่อกี้ใครยิง
The safe zone has been redefined.
ชิดไก่แล้วไงทุกคน วงมาโคตรไวเลยเจ็ดเป็ด ผมเปลี่ยนไปถือมีดดีกว่าคล่องตัวกว่าเยอะเลย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง มันเบรกเองยากอะ เนี่ยโดนเพื่อนจิกหมด ใครช้าโดนล่อนะ นุ่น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 โดนล่อแล้วเล่นละ แต่ก็แอบอิจฉาเหมือนกันนะไอ้พวกนี้ เพราะว่ามันเจอคน เดี๋ยวดูก่อน โอเควงเหมือนมันยังไม่บีบเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่วงมันขยับเนี่ยชิบหาย ผมตามเพื่อนดีกว่า ไม่อยู่กับไอ้สองคนข้างหลังหรอก เฮ้ยมีคนจะเข้าหลังเพื่อนผม มันจะเข้ามันจะเหมือนมันตามทางไป ไม่ดิเพื่อนผมมันไปไกลแล้ว
Enemy hit.
ไม่รู้ทุกคนผมเข้าไปใกล้พลุไม่ได้นั่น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 
Taking hit.
ผมว่าผมไปก่อนดีกว่า ก่อนที่ผมจะโดนเล่น ตัวไหนมันยิงเพื่อนผม
The safe zone is shifting.
ฮิวเพื่อนแป๊บ แล้วเดี๋ยวต้องฮิวตัวเองด้วยจะตาย เลือดผมเหลือนิดเดียว เมื่อกี้มันยิงไม่ออกเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวต้องตามคนอื่นไปต่อ ทำไมวันนี้มันบังคับยากกว่าปกติว่าหรือว่าผมลืมเช็ดหน้าจอ โอเคทุกคนสับตีนแตก วิ่งอย่าหยุด เอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
Using a bandage.
ตัวยิงศัตรูยิงหลังผม
Using a bandage.
โอ้ย ซิกแซกหลบแบบดิจิตอล ผมโดนยิงแน่ๆ เพราะตอนนี้ มันโล่งเกิน ตอนนี้เหลือ7ตี้ แล้วก็เหลืออีก17คนเนาะ ผมฆ่าไปได้กี่คิวยังไม่รู้เลย
Using a medic pack.
เพื่อนตอนนี้พวกเราเข้าวงแล้วน่าจะหายห่วง
The safe zone has been redefined.
ที่ต้องห่วงคือเรื่องศัตรูนี่แหละ ศัตรูมาแน่สภาพเนี้ย เพื่อนเราล้มไปหนึ่งรอบนี้ผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะ
Loadout airdrop incoming.
โอ้ยกระตุกกระตุกอีกแล้ว หยุดวิ่งเองแล้ว บางครั้งมันมักจะชอบกดปุ่มเองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอผมไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ หรือไม่ก็ทำความสะอาดบ่อยเกินจนหน้าจอมันสัมผัสไวเกินไป ได้ยินเสียงปืนใช่ไหมเพื่อน มึงได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
Head to the target.
เฮ้ย snipe โห snipe มา snipe มา อ๋อ มัน snipe จากข้างหลัง มัน snipe จากข้างหลัง
อย่างเดียวนี่นะวันนี้
ผมต้องหลบหลังหินก่อน สภาพนี้ไม่ไหว สภาพนี้ไม่ไหว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วโอ้ยตกใจ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้ไม่เห็น
Healing beacon deployed.
ขอบคุณมากเลยเพื่อน ผมรอยิงดัก
Safe zone is
มันมาแน่ทางเนี้ย เห็นนะทุกคนเมื่อกี้
ถ่ายให้มันโบกมากได้ถึงไม่นอนนาทีเลย
ขอโทษนะเพื่อนที่ต้องแย่งของ แต่ตอนนี้วงมา เพื่อนมันนำไปแล้วว่ะ เชียร์แล้วทุกคนเชียร์แล้ว ผมดู โอ้ไม่นะ ผมไม่เหลืออะไรให้ชบแล้ว หมดแล้ว หมดมุกแล้ว แอะ โดนรถชนตาย <sighs> นี่ภาพตอนผมโดนยิง แล้วก็โดนซ้ำด้วยรถ แบนเป็นกล้วยปิ้งเลยแพ้ครับ โอ้ย ผมแพ้เป็นทีมที่6เอ้ยไม่ ผมคือ6ทีมสุดท้ายที่เหลือ แล้วผมก็แพ้ไปแล้ว ทีมผม โอเค ไหนดูซิผมได้กี่คิว 3 คิว โอเค เดี๋ยวจะไปดูนะว่าภาพตอนผมคิวเป็นไง ดูดิว่าคิวคนไหนได้บ้าง คนแรกเลยหมอนี่ ผมยังพอจำได้อยู่ แย่งคิวเพื่อนนะ ผมใช้ปืนเดียวตลอดทั้งเกม ก็ไม่เชิง นี่คนนี้เลย ตอนนี้ผมจำได้อยู่ มันเดินย่องมาแล้วผมก็ลากหัวผม ไม่กี่นัดด้วยนะไอ้นี่ จำได้ที่ผมวิ่งไล่มัน โอเคก็ จบไปแล้วนะคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะ หรือว่าจะดูผมแต่งปืนก่อน ถ้าเกิดมันมีของเพิ่มมาให้ปืนผมแบบผมก็จะแต่งนะ โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราแต่งปืนก่อนดีกว่า เผื่อจะได้เปลี่ยนปืนใหม่ด้วย นี่ก็คือปืนประจำของผมเลยนะ สวยมาก กระบอกนี้ก็เหมือนกัน ปืนกระบอกนี้นี่คือแบบ เอาจริงนะ ใช้ยากอยู่ เพราะว่าดีดแรงมาก แล้วยิงเนาะ แล้วยิงยากมาก โอเค อันนี้ดีกว่า ดีกว่า แมกกาซีน เอาเนี่ย ก็คือปืนผมมีแค่นี้เลยนะ ลองเปลี่ยนปืนดู ตอนนี้ผมใช้ปืนกระบอกนี้นะ ซึ่งเป็นปืน ที่แรงนะ แรงมากๆ ผมแต่งปืนหน่อย แมกกาซีน ผมอยากได้แมกกาซีนนี้ ทุกคนเอาจริงมันมีอีกปืนนึงนะ มีปืนนี้ ซึ่งปืนนี้เนี่ยมันมีแมกกาซีนหลายนัดนะ ข้อเสียคือมันยิงโคตรเบาเลย ข้อดีคือมันมีแมกกาซีนแบบหลายนัดไง แมกกาซีนมันจะเยอะกว่า ของอันนี้นะ แต่ประเด็นคือมันยิงเบามาก อันนี้คือถ้าเกิดยิงโดนหัว 2-3 ทีตายเลยนะ แต่นี่คือถ้าเกิดยิงโดนหัว หลายทีเลยกว่าจะตาย คุณว่าผมควรใช้ไหน แต่ถ้าเป็นผมผมเลือกอันที่ยิงแรง skin ปืนครับ เป็น skin ปืนที่ผมชอบชอบ <sighs> โอเค เดี๋ยวมารับของ โอเคเนาะ อันนี้ซื้อก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอะ เขาจริงอันนี้ซื้อไป มันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ จะซื้อก็ได้นะ คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนเรเควียมอะครับทุกคน คือเอาอันนี้มาแลก คือเอาอันนี้มาแลกอันนี้ เอาอันนี้มาแลกอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาแลกอันนี้ครับ มันคือการแลกเปลี่ยนเป็นเรเควียมจริงๆอะเรเควียมของแท้ แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้นานหน่อย มาทุกคนเดี๋ยวผมแถมให้1โหมดเลย ผมแถมให้อีก1อันนะ ก็คือโหมด 4v4 คลิปนี้มันๆครับ ไม่ได้เล่นนาน ตัวเดิมเลยของผมเน้นสายสนับสนุน เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็ดหน้าจอก่อน เน้นสายสนับสนุนนะ เพราะว่าคนนี้เขาหลุดเกมนะเพื่อน พอได้วะ โอเค อัพเกราะ ผมชินมากเลยกับไอ้ 4v4 เนี่ย แล้วผมชำนาญ 4v4 อันดับแรกต้องอัพเกราะเลย ถ้าเกิดเองไปซื้อระเบิดหรือว่าเองโง่ เดี๋ยวผมจะปีนตรงนี้
Toxic grenade in play. Enemy here. Wait for me to reload.
เอานี่ไปกิน รอมันโผล่หัวออกมา นั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว
The safe zone is shifting. Head to the target. Enemy spotted.
ผมลงมาฮิวเพื่อนก่อนมาเร็วมา เร็ว
Please help me.
เร็ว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 เลยเร็วเร็วเลย ถ้าเกิดมึงลุกไม่ทันแล้วก็เราตายกันหมด
Using bandage.
Reloading. A second. Graffiti bomb to go. Taking fire. Enemy Using bandage.
Enemy hit.
แป๊บนึงเพื่อนเลือดต้องมาก่อน เลือดเราต้องมาก่อนเว้ย โอ้ย ตัวแบกจริง
Using a bandage.
Reloading. A second. Enemy.
I'm down, but I'll fight on. Taking hit.
เออ เอาไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ผมไม่รอดแน่
Zone has been redefined. Wait for me to reload.
เรียบร้อยทีมเรา จบแล้วครับ เอ้ายังไม่จบยังเหลือเพื่อนเราคนนึงเพื่อนมึงยิงให้โดนมึงยิงให้โดนเว้ย มึงยิงให้โดนเอ้ยเยี่ยม โอเคผมฆ่าตัวตาย
Double kill.
หักหัวใจเองยังได้
Thanks.
โอเค เมื่อกี้ผมชุบเพื่อนรัวๆ อันนี้ผมขอเลือกเป็นอันนี้นะ แล้วก็ แน่นอนครับ ผมเน้นแรง เพราะส่วนใหญ่โดนระยะประชิดบ่อยมาก แต่แบบนี้มันเน้นระยะไกลไง อยู่ในระยะประชิดไว้ก่อน อันนี้ลูกซองเนาะ
Toxic grenade in play.
เพื่อนปลาดักเลย
Enemy hit.
ผมรอดักมันข้างล่าง
Target location.
มันมาแน่ข้างล่างเนี่ย มาอีกดิ มึงโผล่หัวมาอีกดิ
The safe zone is
โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ลูกซอง ลูกซองไม่ไหวครับ ลูกซองไม่ไหว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว อ้ายไม่อยู่แล้ว
Using bandage.
เร็วๆเลย เร็วๆเลย ลูกซองเอาไม่อยู่ครับ ระยะไกลเกิน ผมยิงทะลุแค่เกาะมัน เมื่อกี้ผมยิงทะลุแค่เกาะมัน
Taking hits. Down.
โอ้โห ดอกเดียวจอด โอ้ย กดชุบไม่ทัน จบแล้วครับ ตาย
The safe zone is shifting.
อ้าว เพื่อนตายห่าหมดแล้ว มึง AFK มึงโยนเกม แพ้เพราะเพื่อนโยนเกมเยี่ยม ได้คืนมาแค่300ของหายหมดตัว คุ้มไหมเนี่ย
Target location.
ผมว่าซื้อปืนแรงๆเลย กระบอกนี้ ต้องมา ปืนพกอีกกระบอก ปืนพกโคตรแรง แรงกว่าปืนก๊อก
Toxic grenade in play.
ถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะอยู่บ้านหลัง นี้
This looks like a good place to attack.
แป๊บนึงผมขอย้ายกล้องทุกคนก่อน แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
I'm down. But I'll
ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง ได้เสียงส้วนตีนมัน
The safe zone is shifting.
ยิงวืดอีกแล้วกู เสียงมันอยู่ตรงนี้ เสียงตีนมันอยู่ตรงนี้ อุ้ยเชี่ย โอ้ย ผมหันหน้าไม่ได้ ทุกคน เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังจะยิงมันหันหน้าไม่ขึ้นใช่ไหม พอผมล้มปุ๊บมันหันหน้าขึ้น มันกวนกู เฮ้ย หงุดหงิดเว้ย 4v4 ครับ อย่างนี้ตลอด หงุดหงิดโคตร แล้วกูไม่ได้ซื้อลูกซอง ผมไม่ได้ซื้อลูกซองนะ เมื่อกี้ผมซื้ออันนี้เว้ย เฮ้ย เวน เกมกากาครับทุกคน ไม่รู้เกมมันรวนหรือหน้าจอผมมันรวน คือผมอยากได้อันนั้นไปยิงระยะไกลเว้ย เหลือแล้วลูกซอง โอ้โห มันมีอันนั้นสไน คือผมต้องวิ่งเข้าไปชาร์จอะแล้ว ผมไม่น่าไหวอะถ้าเกิดให้วิ่งชาร์จเอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ โหต่อหน้าต่อตากู ต่อหน้าต่อตา
Graffiti bomb to go.
ไม่โดน เวน โอ้มันมี minigun
I'm not finished.
เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยมึงอย่าทิ้งกูมึงอย่าทิ้งกูเพื่อนมึงอย่าทิ้ง ระ โอ้ ย แพ้ยับยับ แพ้ยับมาเลยครับ อีกตาเดียว อีกตาเดียวพวกเราจบสิ้นนะเพื่อน อีกตาเดียวพวกเรากลายเป็นเลโก้เลยนะ งัดไม้เด็ดออกมา ไม้เด็ดของผมครับ
เธอสั่งของหรือยัง
สงสัยมีคนอยากกินลูกเกี้ยงครับ สงสัยมีคนอยากกินหัวปลี ซื้อหัวปลีมาให้เลย เฮ้ย โอเค ผมว่ามันน่าจะมีคนอยากกินหัวปลีนะ ไหนดูหน่อยใครอยากกินหัวปลี
Reloading. Second. Reloading. Second.
หัวปลีเน้นๆ
Reloading. Second. I'm down, but I'm not finished. Taking hits. I need help.
โอ้ย ปล่อยให้กูชุบหน่อยนะ
Get killed.
โอเคครับ จบละจบมันจบละ หัวปลีก็ไม่ช่วยครับ ถ้าผมไม่เห็นศัตรู โอ้ย ผมฆ่าได้2คิว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้บายด้วย เอาเฮ้ยทำไมไม่กดปลด